เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมไปแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันต่อนะครับ ในการสู้เพื่อขึ้น Division หนึ่งนะครับ ของเราก็มาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโอ้โห อย่างตึงทุกคน ก็ตัวฟรี e-sport นะครับ มีคอร์สติดฝั่งซ้ายที่เราเปิดได้นะ โอ้โห เกินอาจารย์ แล้วอาจารย์จะไม่ให้ผมขึ้น D หนึ่ง เลยหรือไงเนี่ย สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ตัวตึงทั้งนั้น โอ้โห สุดเกิน อื้อหือสำรอง ราเฟลเลอา เออร์ลิงฮาแลนด์ เดวิดเบคแฮม กุลิต กาก้า โอ้โห ลูมินิเก้ มาราโดน่า อือหือ เกินอาจารย์ <laughs> นี่ของเราก็เกิน <laughs> มันก็เปิดเอาตัวดีๆบ้างไม่ได้หรอวะ <laughs> อะไรอย่างงี้นะ แบบ อื้อหือ สุดจริง ตัวฟรี e-sport ของแท้นะทุกคน ทุกคนเอามาใช้ได้นะทุกคน เพราะ base player ถ้าส่วนใหญ่ โอ้ ของเขามา อะไรนะ เกมรับอะ อะไรนะ long ball counter นะ อ่า ของ เดียโก้ ซิเมโอเน่มั้งนะ อืม ซิเมโอเน่ โอเค เราเคลียร์ก่อนนะครับ โรดี้ แทงมา คิวนิบอย จ่ายมาลูกนี้ เอ้า คริสเตียโนโรนัลโด ลูกนี้เรียบร้อยดิ ซัดไปลูกนี้ โอ้โห อาจารย์ โอ้ ไม่ใช่ อื้อหือ กดดันน่ะ ยิงหลุดกรอบไปซะแล้วอ่ะ พี่โด แต่พี่โดก็ยึดตำแหน่งตัวจริงนะครับ ไม่มีใครมาเบียดแย่งได้เลยนะครับ โดยเฉพาะน้องเอ็มบัปเป้เนี่ยก็แย่งไม่ได้นะ เพราะผมใช้สไตล์ในการเปิดมงนะครับ ในการเขาเรียกว่าไง ทำประตูนะ เออ แล้วจังหวะนี้เขาต่อบอลอีกแล้วอ่ะ มาแนวตึงอีกแล้ว เอา เอา โอชิเมน ออกมา อาโน เอ้ย จะเปิดออกไม่ได้หรอก ใจเย็น ใจเย็นก่อนดิลูกพี่ อย่าเพิ่งยิงผม รีบเกิน โอ้โห เกินไป โอ้โหค่ะ พลังแฝงของตัวพวก Big Time Epic พวก Epic นะ Big Time เงี้ยมันโหดเกิน โอ้ แล้วลูกนี้ โอชิเมนยิง โอ้ เซฟ เอาว่ะ โอ้โห กราบขอบพระคุณผู้รักษาประตูนะครับ อื้อหือ เหนียวเกิน เขาได้ทักทายก่อนเลยนะ คือพวก Big Time Epic เนี่ย คือถ้าเราเลี้ยงบอลไปใกล้ๆ โอ้โห แต่จังหวะนี้เกือบไป ถ้าเราเลี้ยงบอลไปใกล้ๆเนี่ย ตัวมันจะเข้ามาแย่งบอลจากเท้าเราไปเองนะ ผมสังเกตหลายรอบนะ แบบเบียดแย่งบอลดื้อๆเลยนะ นอยเออร์เราเซฟไปสองดอกแล้ว ขอติดรอจังหวะครับ เอาไป คิวเดบอย คิวเดบอย จ่ามา โรดี้ ลูดิเกอร์ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อาโน เห็นช่องว่างครับ คิมิด แทงออกมาลูกนี้ โคดาโดครับตัวนี้ โค้งโค้งโรนัลโด โอ้โห เซฟ ปีเตอร์ชไมเคิล โอ้โห เกือบได้เหมือนกันนะครับ เซฟเฉย แวร์โคดาโดผมอะ eFootball point แรกมานะ โหดโหดจริง เปิดโค้งๆนะทุกคน คันเซโลตั้งบอลใหม่ครับ อาโน
Era un contragolpe soñado.
ยกมาโคดาโด
Tenía opciones de sobra para elegir.
one two กับเควินเดบอย เอ อจ่ายมาโคดาโด one two
Pero se equivocó de manera increíble.
หลุดครับ ลูกนี้โคดาโด
Casi displicencia.
โค้งโค้งมาลูกนี้โรโดเกือบได้ โอ้เมื่อกี้ volley half volley คิมิดแทงออกมาไม่หลุดนะครับ แทงไม่ทะลุติดกวาดิโอ เอ้ย ทุกคนเออกวาดิโอ ผมมาใช้ร่าง base player นะ โหด โหดจัดเลยทุกคน แนะนำนะเอามา
Una tibieza imperdonable.
เอามาใช้เถอะกวาดิโอนะทุกคน ตัวธรรมดานี่ แหละ
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
โอ้โห ยังไม่ได้นะครับ เกม ยังตึงเกมยังตึง
Todo lo contrario.
เขาก็เลี้ยงบอลไปเรื่อยๆนะครับ ต่อบอลไปเรื่อย เฮ้ย โอซิเมนเนาะ เบียด เบียดมาหน่อย อาโนมันหลุดมาแล้ว เออ เขาติด โรดี้ เออ จากมา
Qué bien habían armado el contragolpe.
ฟิลิปเขาติดนะครับ รอจังหวะก่อน
Qué bien.
ไม่รีบ ไม่รีบ
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
ไม่รีบครับเอ อกวาดิ โอเนี่ย ส่งบอลดี เปิดบอลตอนลึกได้ มีความเร็ว ครบเครื่องนะทุกคน เอามาใช้เลย แนะนำ แนะนำ อาโน เราก็ไม่รีบนะ ไม่รีบนะ เราไม่รีบ ไม่รีบขึ้นเกมนะทุกคน ใจเย็นๆนะ คิมิด มา โรดี้ครับ โรดี้ จากมา เควินเดบอย เควินเดบอย รอจังหวะ ไม่ได้ครับ one two อาโนยกติด โคโรโด one two โอ้ย อาโนไม่จับบอลน่ะ หลุดออกข้างไปเฉย เมื่อกี้เดบอยอุตส่าห์ทำทางมานะ ยกติดหัวคู่แข่งนะครับ ยังไม่ได้ยิงประตูกันเลยนะ ได้ลุ้นแค่ช่วงต้นครึ่งแรกนะครับ เอาแต่จังหวะนี้ เอ้ย คันเซโล ดักอาโนไว้ก่อน ทันหรือเปล่า ชิบหายแล้ว อาโน อื้อหือ เออ คันเซโล เบียดมาได้ครับ ฟิลิปเขาติด เอา ตัน ตันแล้วยังไง คันเซโล เอา จบครึ่งเวลาแรกไปนะครับ ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โห อย่างตึง อย่างตึงทุกคน เขามีโอกาสยิงไปสอง เข้ากรอบสองนะ ของเราโอกาสยิงสอง เข้ากรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห มา ส่งมา พี่เมสกับพี่ฮาแลนด์นะครับ <laughs> แล้วก็เปริซิกนะ ถ้าฟิตเนี่ยจับลงหมดอะ เพราะว่ามี super sub
Mucho que cuestionar.
ไม่ต้องรีรอนะครับ
Muy bien durante esta primera parte.
ทีมเขา โอ้
Se mostró
อาโนขึ้นมาสูงนะ แบบว่า
sólido en lo colectivo. Buen partido.
เอ็ดคอร์สอะนะครับ เขามี skill ใหม่ที่ว่าแพ็คล่าสุดที่เพิ่งมาเนาะ เอ็ดคอสซิ่ง คือแบบโหด โหดเกินไปอะลูกพี่ ทีมลูกพี่อะ ของเขาติ๊กบุก ทำเกมบุกหนึ่ง หนึ่งขีดแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอาประตูจากเรานะ โอเค โรดี้ แทงออกมาลูกนี้ เปริซิก ได้หรือเปล่า เปริซิกรอจังหวะครับ เอาวน one two คันเซโล one two เอ้า แทงมา คันเซโล โอ้ยอาจารย์ โอ้ยแล้วแทงแรงเกินอ่ะ เปริซิก โอ้โห คันเซโล base player ก็เปิดบอลดีมากๆนะทุกคน แต่ถ้าเผื่อใครมีพวก เขาเรียกว่าการ์ดพิเศษอ่ะ ก็ใช้ไปเถอะ แต่เป็น full back finisher นะทุกคนอาจจะบางหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะ เพราะมันวิ่งตัดเข้าในมันไม่ไม่ได้วิ่งออกด้านนอกนะครับ มาดูจังหวะนี้ก่อน โอเค โจโชคิมิตัดได้ครับ ฮาแลนด์ เอาป้ายออกมา ไม่ผ่านอาโน แล้วโดนสวนนะ เป็นยังไงล่ะ เอ้ย โอ้อาโน เอ้ย โอ้ โอ้เขาแตะยาว เออ คานเซโล ชิบหายแล้ว เมสซี่ทำไง โอ้ป้ายออกมา โอเควัด ฝากกวาดิโอนะครับ ออกบอลยาวๆนะครับ ออกบอลแม่นนะ กวาดิโอไว้ใจได้นะครับทุกคน ฮาแลนด์ one two ครับ โอ้โห แล้วเสียบอลอ่ะ แล้วโดนกดดันอย่างเดียวครับทุกคน ชิบหายแล้ว เอ้ย โอเค โรดี้ ตั้งเกม ตั้งเกม รอ รอ จังหวะ ไม่รีบ ไม่รีบ โจโชคิมิด คิมิดรอครับ รอจังหวะ เอาโดนแซะ ไม่ฟาวอีกแล้ว อะไรเนี่ยจาน โอ้เรียบเรียบร้อยไหมมาทิอุส มาทิอุส เบียด โอ้ยิงมุมแคบไม่เข้านะครับ โรดี้ แทงออกมา โอ้จาน กดดันเกิน กดดัน เล่นผมโหดเกิน โคดาโด รอจังหวะครับ โคดาโด one two ลูกนี้ ยกข้ามหัวมาสิครับหลุดหรือว่า โอเค พักอกได้ โคดาโด ยกขึ้นมาโค้งๆฮาแล่นตวัดยิงเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห ฮาแลนด์ครับ super sub โคดาโดนะทุกคนไปแลกมาใช้ซะ <laughs> โหดจัดเปิดโค้งๆนะ จังหวะนี้เรา
Sabiendo cómo le pegan,
เล่นเกมรับก่อน
regalarle espacio es un suicidio.
เมสซี่เอ้ย มาทิวเนี่ย เอ้ยอาโน
Marcaron mal esta vez y lo terminan lamentando.
ไม่ถึงครับ เปิดแรงเกินไปนะครับโอ้ รอดตัวไป
Nos tiene acostumbrados a este tipo de cosas.
กว่าจะได้หนึ่ง ประตูนะมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะ ทุกคน
Cuando el equipo más lo necesita, siempre responde.
ลายก็เด้งเอาเด้งเอาเลยนะผมโคตร รำคาญ
Es un jugador temible.
เอาแฟรงกี้เดยอง มา คาเซมิโร่ครับ มา เพิ่มความฟิตหน่อยครับ ในแดนกลาง ส่งครบห้าตัวนะครับ ส่งไปได้นะครับ ของเขาก็ โอ้โห ตึงจัดอะ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วแบบ นักเตะโหด โหดทุกตัว ค่าพลังต่ำสุดคือ เก้าสิบเก้า ยอม ยอมใจ แล้วเขา กดดันผมเกิน แบบ ส่งไปตัวไหนดีอะ แน่นจัด ผมสไตล์บิวอัพด้วยนะ ค่อยๆต่อบอลด้วย มันไม่ ไม่ค่อยโยนอะ นานๆทีจะโยนนะครับ อาโน อื้อหือ แล้วกดดันอะ กดดันตัวเองแล้วเป็นไงอะ โอ้โห หลุดล่างหลุด เอ้ยเอ้ย ลงมา ลงมา โอ้เฮ้ย เบคแฮม เอาเบคแฮมลงมาแล้ว เออ เบียด เออ ยังรอดตัว เอาฟาว เขา เขามาแล้ว เขา คอร์สเดือดๆเลยนะ ส่งเบคแฮมมา แต่จังหวะนี้ครับ เมสซี่ดัก นั่นแน่ ผมดักไว้แล้ว
Partido, si quieren llegar al empate van a tener que poner a todos en ataque,
เฮียเมส เฮียเมส แฟรงกี้เดยอง รอจังหวะ มา กวาดิโอ
hasta los defensores. Es el momento de arriesgar.
กวาดิโอ ครับ สั้นๆกับลูดิเกอร์ อาโน อาโนรอรับบอลครับ ยกขึ้นมา เอ้า ติด โอ้โห ราเฟลเลเอาก็ลงมาแล้วนะครับ ของเขา อย่าพลาดเสียบอลให้เขาโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นล่ะ โดนตีเสมอแน่นอน โอ้โห แผงหน้านะ เฮ้ย ห้าตัวเลยนะครับ เขาเปลี่ยนแผงหน้า ห้าตัวนะ ราฟาเอล เลอากาก้า ลูมินิเก้ แล้วถอยอาโนลงมาด้านล่างนะครับ มาเป็นแบ็ค แบ็คขวานะของเขานะ โอ้ ตึงจัด ลูดิเกอร์ รอจังหวะ รอจังหวะ เขาดัก เดยอง คาเซมิโร่ จ่ายมาที่กวาดิโอ แทงออกมา คันเซโล เอา วันทู มา เปริซิก เปริซิก รอจังหวะครับ รอจังหวะ แทงมาลูกนี้ จะเอาคันเซโล หลุดหรือเปล่า เอาหลุดงี้ก็เปิดโค้งๆมาฮาแล่นไม่ได้ โอ้โห
Ese centro, pero no tuvo
คันเซโลก็เปิดตึงอยู่นะทุก คนโค้ง
Muy buen intento, una pelota que llegó rápido, con sorpresa.
เปิดโค้งจัด
Tomó a varios defensores desprevenidos.
นาโนครับ ได้เปิดลูกนี้ เราเปลี่ยนตัวเปิดนะครับ เป็นเอา โอ้ เมสซี่ก็เปิดดี มา เมสซี่ดีกว่า เฮียเมส เฮียเมส มาครับ เล่นสั้น เล่นสั้น เฮียเมส ตบไป กัวราโด โตโร ตบเข้ามา เมสซี่ ยกมาโค้งโค้ง ฮาแลนด์ได้ไหม ไม่ได้ กัวราโด ไม่ได้ครับ บอลก็ชองมาถึงคาเซมิโร่ จ่ายมา
Siestita se durmieron los defensores.
คานเซโล
Se salvaron de milagro, ¿eh?
โอ้ยเสียบอล เฮ้ยได้เปล่า เอา กวา ดิโอมาช่วยได้
Creo que todavía no salen de su asombro.
คานเซโล แทงออกมาลูกนี้ อีวานเปริซิกได้ตั้งป้อม เปิดโค้งๆมาลูกนี้ ฮาแลนด์ เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ ฮาแลนด์ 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 โอ้โห เหมาคนเดียวสองประตูครับ เออร์ลิง เบล ฮาแลนด์ เปริซิกเมื่อกี้ไม่ได้ stunning cross ด้วยนะครับ เป็นแบบเปิดธรรมดานะ แต่ว่ามี pinpoint crossing นะทุกคน มันก็เลยแม่นจัด โอ้ คลายความกดดันได้ครับ สองประตูนะ ก็อย่างน้อยก็คลายความกดดันได้เยอะ มาเทอุสซัดลูกนี้ โอ้โห rising shot
Muy complicado de marcar. Los defensores intentaron desestabilizarlo,
ยิงโคตร สวย ถ้าตรง กรอบนะ
pero no pudieron evitar que rematara.
เข้า แน่นอนดูทรงแล้ว ยิงโคตรแรง โรท่ามาทิอุสนะ ปุ่ม โอ้ย
¿Qué quieren que les diga? Para mí,
เฉียดเสาไปนิดเดียวนะ
esta historia parece sentenciada.
โอ้ โคตรตึงทุกคนกว่าจะได้แต่ละประตู โดนเขากดดันยับยับนะ แค่เขายิงไม่ได้เฉย นอยเออร์ครับ บิวอัพมาที่กวาดิโอ กลับมาที่นอยเออร์ นอยเออร์รอจังหวะ แทงออกมา คาเซมิโร่ ยกมาติดลูกนี้ คันเซโล เรียบร้อยครับ หมดครึ่งเวลาหลังไปนะครับ Wanted Channel ก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์เลยนะครับ โคตรลุ้นแบบ เพื่อขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะทุกคนแบบลุ้นเกิน โอ้โห สองศูนย์ ตัวแบบ ตัวฟรีนะทุกคน เอามาใช้ได้นะ <laughs> หามาใช้ได้ตามผมอะก็ถ้าใครเล่นสไตล์ผมอะนะ แต่ถ้าใครเล่น Quick Counter ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ โคตรลุ้นทุกคน เอาวันนี้ก็ดูแผนเขาไปนะครับ ส่วนผมก็ลาแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ